สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัว แบตเตอรี่ charger กันนะครับ อันนี้เป็น charger สำหรับถ่านไฟถ่านไฟฉายเนี่ยฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่ สอง เอ นะครับ สาม เอ ก็ได้นะครับ นิกเกิลแคดเมียมนะครับ ขนาดอันนี้ผมแกะมาจากแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเก่านะครับ สังเกตแบตสองรุ่นนี้นะครับ ไอ้รุ่นนี้จะมีวงจรป้องกันด้วยนะ มันก็เลยยาวกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้สี่ช่องเนี่ยครับ แยกชาร์จแบบอิสระเลยนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ อันนี้ ซื้อมาเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ให้หนึ่งอันนะครับ บางร้านผมเห็นแถม ที่ชาร์จในรถยนต์ให้ด้วยนะ แต่รุ่นนี้ไม่มีมานะครับ โอเค เสียบที่ไฟเข้า สิบสอง โวลต์เลยนะครับ แกะออกก่อน โอเค อันนี้โชว์ว่ายังไม่มีแบตอะไรนะครับ ผมจะลองใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวนี้ดูก่อนนะครับ ใส่ที่ช่องไหนก็ได้ ผมใส่ช่องหนึ่งก่อน อ่าค่า default ของการชาร์จมันบอก อ่าอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้นะ เวลาเปลี่ยนก็กดโหมดค้างไว้นิดนึง ให้ไฟชาร์จกระพริบนะครับ แล้วก็เลื่อนเอา มีตั้งแต่ minimum เนี่ย สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน นะครับ แต่ผมแนะนำให้ชาร์จค่า default ดีกว่านะครับ ห้าร้อย นะครับ แต่รุ่นนี้ชาร์จ หนึ่ง หนึ่งพัน ก็ได้นะ แต่ผมชาร์จ ห้าร้อย พอนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ สอง เอ ดูบ้างนะครับ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย auto detect เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเลย เสียบไปปุ๊บ มันบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งจุดสอง โวลต์ มันก็จะปรับโวลต์ชาร์จ ที่เหมาะสมให้กับ แบตก้อนนี้เลยนะครับ ใส่ให้ครบเลย เห็นไหมครับ แยกชาร์จแบบอิสระเลย หนึ่ง สอง ช่องที่หนึ่ง แรงดัน สามจุดเก้าเจ็ด สามจุดเก้าแปด นะครับ ช่องที่สอง ก้อนที่สองก็ สี่จุดหนึ่งแปด โวลต์ ตัวนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ ลูกที่สามก็ สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง แปด นะครับ ตัวข้างล่างก็จะเป็นบอกความต้านทานนะครับ สี่สิบเอ็ด มิลลิโอห์ม ตัวตรงนี้ก็จะเป็นกระแสที่กำลังชาร์จอยู่เนี่ยครับ อ่า เป็น ใช่ เป็น เป็น อ่า กระแสที่ ที่ชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทดสอบแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทดสอบแบตเตอรี่ได้นะครับ ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เนี่ยนะครับ มีความสามารถในการปล่อยกระแสที่เท่าไหร่นะครับ เวลาเราแกะแบตเตอรี่เก่ามาจากแบตโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ ก็ก่อนจะใช้ก็เอามา test ดูนะครับ ผมจะลอง test ลูกนี้นะ กดปุ่มโหมดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกกดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเมนูนะครับนี่เป็น fast test อันนี้เป็นกดอีกทีก็จะเป็น normal test นะครับ แต่เขาแนะนำให้ใช้แบบ normal test เลยนะครับ จะปลอดภัยเพราะว่าตัว normal test เนี่ย มันจะชาร์จแบตให้เต็มก่อน แล้วก็ทำการ discharge นะครับ แต่ถ้าเราไปเลือก fast fast charge เนี่ย อ่า fast test เนี่ยนะครับ มันก็จะ test นะ อ่า ตอนนั้นเลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยแบตเตอรี่ถ้าเรายังไม่ได้ชาร์จเต็มเนี่ย มันก็จะทดสอบไม่ค่อยได้ผลนะครับ อาจจะได้ค่าที่ไม่ตรงนะครับ โอเค ผมทดสอบแบตลูกที่สองนะครับ ขณะที่แบตก้อนอื่นก็ยังอยู่อยู่ในโหมดชาร์จนะครับ แต่แบตก้อนที่สองคือ normal charge อ่า normal test นะครับ เดี๋ยวมันจะชาร์จให้เต็มก่อนแล้วก็มันก็จะ test นะครับ พอ พอมันเต็มปุ๊บ มัน test ปุ๊บเนี่ย เวลา test เสร็จมันก็จะชาร์จกลับไปให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะบอก อ่า บอกแอมป์ของแบตให้เราเลยนะครับ ว่าแบตก้อนนี้เนี่ยมีกี่มิลลิแอมป์นะครับ เวลาเราซื้อแบตเตอรี่มาใช้นี่นะครับ บางทีเจอแอมป์หลอกนะครับ ในสเปคบอก สามพัน นะครับ แต่เวลามา test ได้แค่พันกว่านะครับ ซึ่งก็เสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์ ผมจะชาร์จแบต สอง เอ ก้อนนี้เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามาชาร์จมือถือดูสิครับว่าใช้ได้ไหมอ่านะครับ พอผมเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ เครื่องก็จะโชว์รูปพอร์ต ยู เอส บี เลยนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เราทราบว่าตอนนี้อยู่ในโหมดที่พร้อมที่จะชาร์จแบตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จดูนะครับอ๋อโอเคนะครับ ชาร์จได้นะครับ ตัวนี้สเปคบอกว่า output นะครับสำหรับชาร์จมือถืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแอมป์นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ